ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
อุตุประกาศ รายชื่อพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน วันนี้ถึงพรุ่งนี้ พยากรณ์อากาศ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน พายุฤดูร้อน วันที่ 7 มีนาคม 2565 ในวันนี้ ภาคเหนือเตือนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันที่ 8 มีนาคม 2565 ภาคเหนือเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์และนครราชสีมา ภาคกลางเน้นจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออก เน้นจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเนื่องจากนะครับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ